สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Journal K วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์ที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนเลย ก็คือเป็นคอนเทนต์ Q&A เกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษของเรานั่นเองนะคะ โดยที่เรานะคะได้ตั้ง Q&A เอาไว้ใน IG by Journal K นะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้าไปถามคำถามนะคะ เกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษของเราเนาะแล้วเราก็ได้รับคำถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการฝึกนะคะ เทคนิคต่างๆทำยังไงอ่านหนังสือยังไงแบ่งเวลายังไง ถามกันเข้ามาเยอะมากๆจริง ๆ วันนี้นะคะ เราก็เลยคัดมาทั้งหมด 10 คำถามมาตอบกับทุกคนนะคะสำหรับน้องๆที่เราไม่ได้ตอบคำถามเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ น้องๆสามารถที่จะ DM มาถามเพิ่มใน IG นี้เลยก็ได้เนาะเดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ให้ แล้วก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ อยู่ใน description เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูคำถามแรกกันดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะ น้องๆถามเข้ามาว่า พี่ขวัญได้คะแนนสอบ O-NET อังกฤษ9สามัญอังกฤษ GAT อังกฤษเท่าไหร่คะ เราจะเรียงตามนี้แล้วกัน เราได้ GAT อังกฤษ 145 เต็ม 150 ได้ 9 วิชาสามัญภาษาอังกฤษ 90 เต็ม 100 ได้ O-NET ภาษาอังกฤษ 91.25 เต็ม 100 ประมาณนี้เลย โอเค ต่อมาคำถามข้อที่ 2 ก็คือ พี่ขวัญท่องศัพท์ยังไงให้จำได้เยอะๆ นานๆคะ อันนี้ก็จริงๆ แล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าเราอะเป็นคนที่ขี้เกียจท่องศัพท์มากๆนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันเยอะแล้วแบบท่องเท่าไหร่ก็ท่องไม่หมดสักที เราก็เลยมีเทคนิคท่องศัพท์ฉบับคนขี้เกียจของเรานะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันอะเราทำข้อสอบเก่าเยอะมากๆเนาะ ทั้งซื้อมาทำทั้งดาวน์โหลดมาทำเราก็จะได้คำศัพท์ส่วนมากเนี่ยจากข้อสอบเก่าตรงนั้นนะคะ เราก็จะเอาคำที่เราไม่รู้จากข้อสอบเก่าเนี่ยมาค้นใน dictionary ใน Google Translate แบบนี้ พอเราได้ความหมายออกมา เราก็จะเอาไปจดลงในสมุดคำศัพท์ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหา synonyms หรือว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันกับคำศัพท์คำนั้นอะแล้วเราก็จะเอามาจดไว้เป็นหมวดหมู่นะคะ อย่างเช่นแบบโอเค 5คำนี้มีความหมายแบบนี้ 5คำนี้มีความหมายแบบนี้ เทคนิคตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราแบบจำคำศัพท์ได้เยอะขึ้นในทีเดียวด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบขี้เกียจท่องเยอะๆขี้เกียจท่องตามลำดับตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากๆ อีกเทคนิคนึงที่เราอยากแนะนำให้น้องๆทำเพราะว่า vocab เนี่ยเราไม่มีทางรู้ทั้งหมดของมันได้ถูกไหมมันมีเป็นล้านๆคำเราไม่มีทางรู้ความหมายของทุกๆคำถูกไหมคะ เราก็เลยจะเน้นไปทางการเดาคำศัพท์มากกว่าค่ะ โดยที่เราอ่ะจะท่องพวก root หรือว่ารากศัพท์นะคะ แล้วก็ prefix suffix พวกคำนำหน้าคำคำลงท้ายพวกเนี้ย แล้วมันจะทำให้เราอะสามารถเดาความหมายของศัพท์คำนั้นได้ง่ายมากขึ้นน้องๆก็สามารถที่จะไปหาอ่านดูได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างการแยกรากศัพท์ให้น้องๆดูแล้วกันนะคะ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า unpredictable unpredictable นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ความหมายของมัน จริงๆ แล้วคำคำนี้มันแยกออกมาได้เป็น 4 คำด้วยกัน หนึ่งเลยก็คือคำว่า un นะคะ ซึ่งเป็น prefix เนาะ un ตรงนี้เนี่ยเวลาเติมเข้าไปข้างหน้าคำว่าอะไรเนี่ยมันก็จะแปลว่าไม่ ถูกไหม un ต่อมาคำว่า pre pre ตรงนี้แปลว่าก่อน ถูกไหมคะ อย่างเช่น pre test ก็คือทดสอบก่อนเรียนประมาณนี้เลย ต่อมาคำว่า dict dict ตรงนี้จะแปลว่าพูด แปลว่าการพูดนะคะ dict ต่อมา able able ต่อท้ายเนี่ย able แปลว่าสามารถ คำคำนี้ unpredictable รวมกันเนี่ยมันจะแปลว่า ไม่สามารถคาดการได้ ไม่สามารถ คาดเดาอะไรไปก่อน คาดเดาอะไรล่วงหน้าได้เนาะ ต่อมาเป็นคำถามข้อที่ 3 ค่ะ น้องๆถามเข้ามาว่าทำ reading ยังไงให้ทัน อันนี้เนี่ยจะไม่เชิงไปแนวฝึกภาษาอังกฤษแล้ว อันนี้จะแนวแบบทำข้อสอบแล้วใช่ไหมเวลาไปอยู่ในห้องสอบแล้วเรากลัวทำไม่ทันอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราอะเคยเจอมากับตัวเหมือนกันนะคะ ตอนที่เราไปสอบ IELTS เนาะ เสร็จแล้วเราอะทำทุก part โอเคหมดเลยยกเว้น reading นะคะ เพราะว่าเราทำไม่ทันเวลา แล้วก็รู้สึกเสียดายคะแนนมากๆนะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็เลยมาหาวิธีการว่าเราจะทำยังไงให้เราแบบทำทันเวลา เราก็เลยมีเทคนิคในการอ่าน reading ของเรา ก็คือเวลาเราฝึกทำข้อสอบเนี่ยเราจะจับเวลาทำตลอดนะคะ แล้วก็เวลาเราเจอบทความบทความหนึ่งเนี่ยเราจะอ่านแค่ 1-2 ประโยคแรกของ paragraph นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนลงไปอ่านคำถามทั้งหมดก่อน แล้วเราก็ค่อยมา skim and scan เพื่อที่จะหาคำตอบของคำถามเหล่านั้นนะคะ การ skim ก็คือแบบเหมือนเป็นการหา main idea ของบทความนี้นะคะ ส่วนการสแกนเนี่ยก็คือเป็นการสแกนหา keyword ของข้อต่างๆ ที่เราจะต้องตอบคำถามถูกไหม อีกจุดหนึ่งที่เราอยากแนะนำทุกคนเลยนะคะ ในการทำข้อสอบ reading เนี่ยก็คือให้เราเก็บข้อ main idea เนี่ยเอาไว้ทำเป็นข้อสุดท้าย เพราะว่า main idea เนี่ยมันเป็นการถามถึงใจความสำคัญของ paragraph นั้นๆใช่ไหม แล้วการที่เราเก็บมันเอาไว้ทำเป็นข้อสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้ดีมันจะเป็นจุดที่เราแบบรู้ดีที่สุดแล้วเกี่ยวกับ paragraph นี้นะคะ เราถึงจะไปสรุปใจความสำคัญของมันได้เนาะก็เก็บเอาไว้ทำเป็นข้อสุดท้าย โอเคคำถามต่อไปที่น้องๆถามเข้ามานะคะ ก็คือ ไม่ค่อยมีพื้นฐานเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนดีคะก็จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียนพิเศษเท่าไหร่ โอเค ไม่ค่อยท่องศัพท์ไม่ค่อยเรียนพิเศษ ไม่ค่อยทำอะไรเลยนอนอย่างเดียวนะคะล้อเล่นค่ะทุกคน ก็จริง ๆ แล้วเนี่ย เวลาที่เราหาที่เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็หาที่เรียนเพื่อที่จะพัฒนาทักษะภาษาถูกไหมเราก็แนะนำให้เลือกเรียนที่ที่มีสอนครบทั้ง 4 ทักษะนะคะ ก็คือฟังพูดอ่านเขียน เพราะว่าทักษะทั้ง 4 ทักษะเนี่ยมันจะเป็นทักษะที่ค่อยๆ หนุนกันไป คือเราไม่สามารถที่จะเรียนแค่ทักษะเดียว แล้วเราสามารถที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้เนาะ ควรที่จะเรียนให้ครบทั้ง 4 ทักษะเพื่อที่จะให้ทักษะพวกนี้มันพัฒนาไปพร้อมๆกัน เราแนะนำเป็นที่นี่ละกันที่ English Academy by Startdee นะคะ ก็จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยิน Startdee ว่าเป็นแอปพลิเคชันด้านการศึกษาอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้เหมือนเขาจะทำออกมาเป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ รูปแบบออนไลน์ แต่ว่าเป็นรูปแบบ Live Teaching นะคะ เป็นการสอนสด ซึ่งเขาอาจจะสอนครบทั้ง 4 ทักษะเลย ก็คือมีแบบฟังพูดอ่านเขียนครบเลย ที่เราแบบว้าวมากๆ แล้วก็อยากที่จะมาแนะนำน้องๆอ่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเนื้อหาของเขาอ่ะจะเป็นเนื้อหาตามหลักสูตรของ Cambridge เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเลย ที่นี่เหมือนเขาออกแบบมาเพื่อแบบเราๆโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าเราอะเวลาเรียนที่โรงเรียนอะไรแบบนี้เขาก็จะเน้นในเรื่องของ grammar เรื่องของไวยากรณ์เพื่อที่จะเอาไปสอบเนาะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะการสื่อสารโดยเฉพาะเลยนะคะทำให้เราอะแบบคุ้นชินกับการใช้ภาษามากขึ้นทำให้เรามีความกล้าในการใช้ภาษามากขึ้น สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ทักษะอื่นๆ ในการใช้ภาษาของเราอะตามมาเองโดยอัตโนมัติเลย สำหรับที่ English Academy by Startdee เนี่ยคือน้องๆตั้งแต่อายุ 7-18 ปีเรียนได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะแบ่งตามกลุ่มอายุอีกทีนึง แล้วก็น้องๆอาจจะได้เรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาตินะคะ ที่เป็นเจ้าของภาษาโดยตรงเลย ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า กลัวชาวต่างชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าจะมีครูไทยนะคะ คอยประกบ คอยให้ความเข้าใจกับน้องๆ แล้วก็คอยช่วยน้องๆในการทำความเข้าใจเนื้อหาต่างๆ อยู่ด้วยตลอดเลยเนาะที่สำคัญที่สุดของประเด็นนี้เลยที่เอามาพูดแนะนำน้องๆ ก็คือที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้น้องๆสามารถที่จะเข้าไปวัดระดับภาษาของตัวเองตามมาตรฐานสากล CEFR ได้เลย แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ น้องๆสามารถที่จะกดลิงก์ใน description ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะเอาไว้ให้ แล้วก็สามารถที่จะไปกรอกรายละเอียดข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปวัดระดับภาษาของตัวเองได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราอะมีระดับภาษาอังกฤษอยู่ที่ประมาณไหน แล้วเราจะต้องพัฒนาอีกประมาณไหน มันจะช่วยเราได้มากๆเลยเนาะ ต่อมาเป็นคำถามข้อที่ 5 นะคะ ก็คือน้องๆเนี่ยถามกันเข้ามาว่า พี่ขวัญฝึกทำ error identification ยังไง ก็เราอะสังเกตน้องๆมาหลายคนแล้วว่าน้องๆจะกังวล part นี้มากที่สุด เราว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากความที่น้องๆอะไม่ค่อยแม่น grammar กันเท่าไหร่เนาะเราก็แนะนำให้น้องๆอะทำโจทย์เยอะๆนะคะแล้วก็ดูว่าข้อไหนที่เราผิดแล้วเราผิดเรื่องอะไร แล้วให้เราเจาะลงไปในเรื่องนั้นเลย เพราะว่า grammar ของภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้มีมากมายก่ายกองอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว มันก็จะเป็นเรื่องเดิมออกวนๆกันไปในแต่ละปีนะคะ เราก็สามารถที่จะเจาะลงไปในทีละเรื่องให้เราเข้าใจ grammar ให้ครบทุกเรื่อง แล้วเราก็จะสามารถพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบตรงนั้นได้เอง ต่อมาเป็นคำถามข้อที่ 6 น้องถามว่าถ้าอยากฝึกภาษาอังกฤษด้วยการดูหนังควรเริ่มดูจากเรื่องอะไรดี อันเนี้ยคืออยากจะบอกว่าให้เราเลือกจากเรื่องที่เราชอบ เรื่องที่เราสนใจ น่าจะทำให้เรามีความกระตือรือร้นในการแบบฟังมากกว่าถูกไหม แต่ว่าถ้าสำหรับเรานะ เราก็จะชอบหนังแนวแบบดิสนีย์อะไรเงี้ย เพราะว่าพล็อตเรื่องมันเข้าใจง่ายนะคะคำศัพท์ก็ไม่ได้ยากมาก แต่ว่าแนะนำให้นั่นแหละ เลือกจากเรื่องที่น้องๆชอบดูนะคะ แล้วก็เริ่มแรกก็ลองแบบเปิดซับไตเติลดูคำศัพท์อันไหนไม่รู้เนี่ยเราก็เอามา search แล้วก็จดอะไรอย่างนี้ก็ได้ พอเราแบบชินกับการฟังภาษามากขึ้นนะคะ เราก็ลองปิดซับไตเติลแล้วก็ดูแบบ พยายามเดาความหมายไปตามบริบทของเรื่อง ไปตามบริบทของประโยคที่เขาพูดอะไรแบบเนี้ยก็จะช่วยได้เยอะมากๆเหมือนกัน การดูหนังก็ฝึกหลายเรื่องเหมือนกันนะ ทั้งในเรื่องแบบ conversation vocab สำเนียง อะไรแบบนี้ช่วยได้หมดเลย แนะนำมากๆนะคะ ต่อมาเป็นคำถามข้อที่ 7 นะคะ 7 โอเค พี่ขวัญชอบไม่ชอบดูหนังแนวไหนมากที่สุด ดูเป็นภาษาอังกฤษแล้วเข้าใจหมดไหมคะ โอเค เริ่มจากชอบไม่ชอบแล้วกัน เราชอบดูหนังดิสนีย์ที่คนแสดงอย่างเช่นแบบ Beauty and the Beast Maleficent Cinderella อะไรพวกเนี้ยนะคะ แนวที่ไม่ชอบก็อย่างเช่นพวกหนังผีหนังแอคชั่นรุนแรงรุนแรงคือไม่ชอบ แล้วก็ถามว่าดูแล้วเข้าใจหมดไหม จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดหรอกนะ เราไม่ได้เกิดแล้วก็โตที่ต่างประเทศนะคะ คือเราไม่ได้ฟังเข้าใจทั้งหมด แต่ว่าคำศัพท์แล้วก็สำนวนบางคำเนี่ยเราสามารถที่จะเดาจากแบบกิริยาท่าทางของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย คือมันเดาได้ไม่ยากนะคะ น้องๆก็ลองไปฝึกภาษาจากการดูหนังกันได้เนาะ โอเค ต่อมาเป็นคำถามข้อที่ 8 น้องๆถามว่าพี่ขวัญชอบทักษะอะไรมากที่สุดคะ ฟังพูดอ่านเขียน ก็เราเป็นคนที่ชอบเขียนมากที่สุด เพราะว่าการเขียนมันทำให้เราได้แบบค่อยๆใช้จินตนาการเรียบเรียงเรื่องราว ค่อยๆคิด ค่อยๆแบบถ่ายทอดออกมา ผ่านคำศัพท์ตัวหนังสือ มันทำให้เราได้แบบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เราก็เลยชอบการเขียนมากกว่า แบบอย่างเช่นเวลาคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยเรายังชอบการพิมพ์แชทมากกว่าการโทรเลย เพราะมันทำให้เราได้แบบคิดก่อนที่จะส่งอะไรไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมาคำถามข้อที่ 9 นะคะ พี่ขวัญคิดว่าอะไรเป็นตัวช่วยฝึกภาษาอังกฤษได้ดีที่สุดสำหรับเราเหรอ เราว่าน่าจะเป็นการใช้ภาษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรก็ตาม ฟังพูดอ่านเขียน การที่เราได้แบบใช้มันอย่างต่อเนื่อง ได้พัฒนามันเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ช่วยฝึกได้มากที่สุด ทำให้เราไม่ลืมด้วยเนาะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ข้อนี้นี่แบบฮอตฮิตที่สุดแล้วนะคะ IG แตก พี่ขวัญเคยไปเรียนต่างประเทศไหมคะ ประเทศอะไร โอเค เราเคยไปเรียนต่างประเทศมานะคะ ก็คือเคยไปเรียนที่ออสเตรเลียตอนป.3 แล้วก็เคยไปเรียนอยู่ที่แอฟริกาใต้ตอนม.ต้นนะคะ ก็เราไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนนะ แต่ว่าเราตามคุณพ่อไปทำงานนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ ทั้งในเรื่องของการฝึกภาษา การใช้ชีวิตอะไรต่างๆ ได้มีเพื่อนแบบหลากหลายมากๆนะคะ ได้ไปทำกิจกรรม อย่างเช่น ไปเข้าค่าย ไปแข่งกีฬาอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็ได้ฝึกภาษาจากตอนนั้นเยอะมากๆด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Q&A 10 คำถามเกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษของเรานะคะ น้องๆ คนไหนที่แบบเราไม่ได้ตอบคำถามก็อย่าเพิ่งงอนนะคะ น้องๆ สามารถที่จะส่งเข้ามาถามหรือว่าแบบ DM มาถามได้ใน IG by Journal K เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีพวกแบบ Q&A อะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆใน IG นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ส่งเข้ามาถามได้ตลอดเลย วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ